สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ รถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับ Honda Jazz ge นะครับ เป็นรุ่นย่อย SV นะครับ ปี สองพันเก้า นะครับผม คันนี้นะครับ มันจะเป็นตัวก่อน Minor Change นะครับผม เป็นตัวท็อปสุดนะครับ มือเดียวป้ายแดงเจ้าของเดียวนะครับผม สีขาวนะครับ เดิมๆนะครับ คลีนคลีนนะครับผม เจ้าของรักษาดีมากนะครับ ภายในสวยมาก ไม่มีตรงไหนลอกเลยนะครับ นี่นะครับรถนะครับ สีก็เดิมๆนะครับผมดูได้เลยนะครับ มีเก็บสีมาแค่แบบกันชนหน้ากันชนหลังนะครับ เก็บรอยนิดหน่อยเฉยๆนะครับ นี่นะครับนะครับ SV นะครับเนี่ยเขาจะสวยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว SV กับ V นะครับ มันจะต่างกันตรงตรงหน้ายิ้มข้างล่างนะครับ ตรงตรงเหมือนจะมีสเกิร์ตเล็กๆนะครับ ที่มากับชุดของรถนะครับ แล้วก็นี่ครับลายล้อแม็กจะเป็นลายนี้นะครับ กระจกมองข้างจะเป็น อ่ามีไฟเลี้ยวนะครับ ถ้าเป็นตัวปกติเนี่ยกระจกมองข้างจะไม่มีไฟเลี้ยวนะครับ มันจะมีอยู่ตรงแก้มนะครับ แล้วก็ชุดสเกิร์ตรอบคันเนี่ยมีมาอยู่แล้ว ถ้าเป็น SV นะ ถ้า V จะไม่มีนะครับนะแล้วก็เนี่ย SV ด้านหลังมันจะเป็นอย่างนี้อ่านี่ก่อน minor change นะครับเนี่ยมันจะมีคล้ายๆคล้ายๆทำเหมือนสเกิร์ตนะครับเนี่ยตรงเนี้ยแต่ถ้าเกิดเป็น V มันจะงโค้งเข้าไปเลยนะครับผมนะครับ เป็นล้อขอบ สิบหก นะครับ เดิมโรงงานนะครับ คู่กับยางดันลอปนะครับผม ขนาด หนึ่งแปดห้า ห้าห้า สิบหก นะครับ ยางตรงสเปคนะครับ นี่นะ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ นี่ดอกยังเต็มอยู่เลยนะครับผม ต่อไปนะครับ เราไปดูกระจกกัน นี่กระจกหน้านะ ไม่เคยเปลี่ยนมานะ แท้ Honda นะ จะมีโลโก้ Honda นะ นะครับผม ภาษีนะครับ ภาษีจะเป็นหนึ่งกันยาหกแปดนะครับผม คันนี้ภาษีหกแปดนะครับ นี่นะ กระจกนะครับ จะมีโลโก้ทุกบานเลยนะครับ กระจกเดิมจริงๆ แหละ แล้วยางขอบกระจกนะ ยางขอบกระจกพวกนี้นะครับ ยางรีดน้ำนะ ไม่เปื่อยนะครับผม นี่สภาพดีมากนะครับ เห็นไหมนะครับ ตอนนี้รถเปื้อนนิดนึงนะครับ พอดีโดนฝนอีกแล้วนะครับ นี่โลโก้ฮอนด้านะครับทุกบานเนียนๆนะครับ เราไปดูห้องเครื่องกันต่อนะครับ นี่นะครับฝากระโปรงของเรานะครับนี่ฝากระโปรงแท้นะครับนี่สติกเกอร์อยู่ครบนะครับ เนี่ยใสๆนี่ครับบาร์โค้ด นะครับผม นี่คือตัวของเครื่องยนต์นะครับนี่คือคานหน้านะครับอันเนี้ยเป็นรอยถอดเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนไอตัวพัดลมไปนะครับวันนั้นพัดลมไม่หมุนนะผมไปเปลี่ยนพัดลมมาให้ จะเป็นพัดลม แอร์ครับตัวนี้นะครับเนี่ยใหม่กิ้งเลยมาดูได้เลยใหม่จริงๆนะครับ อะไหล่ยังอยู่ในรถอยู่นะครับผมเก็บไว้ นะครับก็คือการเปลี่ยนพัดลมรุ่นรุ่นนี้จะต้องถอดคานนะครับก็เลย เป็นรอยถอดนะครับแต่ว่าไม่โดนอะไรมาเลยนะครับข้างใน ซับในยังสวยงามปกตินะครับ นี่นะครับ รอยนะครับ นะครับ ฝากระโปรงอาจจะมีรอยถอดมานิดนึงนะครับมีเคมเก็บสีมานะครับเก็บสีหินกระเด็นนะครับ แต่ว่าไม่ได้เพิ่งทำนะครับรอยเก่า เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันนะครับ นี่ สตาร์ทเครื่องแล้ว นี่ครับเครื่องยนต์เดินเรียบนะครับ พัดลมทำงานครบนะครับทุกตัวแอร์เย็นฉ่ำนะครับ มาดูต่อกันด้านหลังนะครับ หน้าแจ๊สนะครับ ชืดท้ายรถนะครับนี่ พวกซับพวกนี้นะครับนี่เดิมๆนะครับ นะครับนี่นะครับ ไม่มีถอดนะครับผม ยางอะไหล่ นะครับหลุมยางอะไหล่สวยมากนะครับ กลาง เดิมๆนะครับผม ครับ เดี๋ยวเราไปดูขอบประตูกันนะครับ นะครับ ขอบประตูนะครับนี่ อ่าเม็ดสติกเกอร์ใสๆยังอยู่นะครับ สติกเกอร์ อ่าสเปคยางนะครับ ใสๆเม็ดอาร์คนะครับคมๆนะครับ นะครับเม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบนะครับ ประตูต่อไปนะครับนี่ดูแผงประตู หุ้มหนังนะครับนี่ไม่พองไม่ลอกเลย นะครับ นี่ครับประตูแผงประตูนะ เดี๋ยวมาดูเม็ดอาร์ตต่อนะครับ อาร์ตเต็มนะครับ นี่นะเนี่ยสติกเกอร์ใสๆอยู่ครบหมดนะครับ ดูนะครับ นี่ฝาถัง นี่นะเนี่ยถ้าเกิดทำสีมาเนี่ยมันจะมีขอบตรงนี้นะ นะครับ ตรงนี้มันเปื้อนนะครับ นี่ครับแผงประตูหลังซ้ายนะครับดู เรียบร้อยมากเดิมๆนะครับ นี่คือ หุ้มมาอย่างดีนะครับเนี่ยหนังเบาะดีมากไม่มีขาดนะครับ มาดูเม็ดอาร์ตกันต่อนะครับ นี่นะ นี่นะข้างล่างใสๆยังอยู่ครบนะครับ หน้าซ้ายนะครับนี่ แผงประตูนะครับ ดูนะครับคอนโซลนะครับใน เบาะนะครับ ไม่มีขาดไม่มีลอกเลยนะครับ นี่ครับยางขอบประตูนะครับเม็ดอาร์ของเรา เดิมๆนะครับ อ๋อ อันนี้จะเป็นเลขตัวถังของรถนะครับเพลทของรถจะอยู่ตรงนี้ เนี่ยใสๆก็ยังอยู่ ในส่วนของเบาะนั่งนะครับ นะนั่งสบายนะ ดูพื้นที่เหลือนะครับ อันนี้ผมปรับเบาะมาข้างหลังค่อนข้าง ค่อนข้างไกลนะครับ นี่นะครับ นี่ด้านหลังนะครับ แต่ถ้านั่งหลังจะต้องเอาหมอนขึ้นนะครับหมอนตรงข้างหลังเนี้ย มันจะพอดีนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะครับ นี่นะครับเบาะคนขับนะครับ Honda จะนั่งสบายมาก ตัวส่วนตัวผมชอบนะ เดี๋ยวเรามาดูเอกสารกับกุญแจรถกันนะครับ อันนี้เป็นส่วนของภายในนะครับ พวงมาลัยนะครับไม่มีลอกนะครับโลโก้ไม่ลอกนะครับปุ่มนะครับไม่ลอกสักปุ่มเลยนะครับ นี่นะครับ ปุ่มพับกระจกนะครับปุ่มปรับกระจกนะครับ นะครับ ปุ่มวิทยุเนี่ยไม่ลอกเลยนะครับ ดูตรงนี้จะบางคันมันชอบด่างๆนะครับในคันนี้ไม่ด่างเลย นะครับ นี่นะครับอ่าปุ่มปรับเพิ่มเสียงลดเสียงที่พวงมาลัย มี paddle shift นะครับบวกลบนะครับ นี่นะครับ ถ้าถ้ารุ่นที่เป็นตัว Top SV นะครับ paddle shift นะครับ อ่าเกียร์เนี่ยครับจะเป็น P R N D S นะครับแล้วก็ S จะเป็นใช้บวกลบที่พวงมาลัยนะครับ จะไม่ได้ใช้อ่า P ถ้าเกิดเป็นรุ่นปกติครับรุ่นที่เป็นตัว S นะครับหรือตัว V นะครับ จะเป็น P R N D สาม สอง L นะครับเราจะไม่มี paddle shift ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ กระจกนะครับทับ นะครับใช้งานได้ปกตินะครับ นี่นะครับ อ่า แล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับฝั่งคนขับนะครับนี่ ขึ้นลงได้นะครับ หลังขวานะครับขึ้นลงได้นะครับ เอาไป หน้าซ้ายนะครับ หลังซ้ายนะครับ นี่นะครับ ไฟส่องอ่านแผนที่จะมีเฉพาะ SV นะครับรุ่นต่ำกว่า SV จะไม่มี นะครับผมกระจกนี่ดูนี่ไม่แตกไม่หักเลยเจ้าของใช้ ถนอมมากนะครับ รถอายุสิบห้าปีนะ ไม่แตกไม่หักเลย นะครับ ผ้าบุหลังคาสะอาดมากนะครับมีรอยเจิมนะครับแต่ว่า ตรงส่วนอื่นๆนะครับสะอาดจริงๆนะครับ และอีกจุดเด่นหนึ่งของ SV นะครับคือที่เท้าแขน นะครับถ้าไม่ใช่ SV จะไม่มีนะจะมีแค่นี้นะครับจะเป็นเบาะที่ไม่มีที่เท้าแขน นี่ครับ ที่วางแก้วน้ำนะครับสิบตำแหน่งหนึ่ง สองนะครับสาม สี่ ห้า หกนะครับ เจ็ด แปดนะครับแล้วข้างหลังประตูอีกสองอันนะครับเก้า สิบจุดนะครับ นะดูเบาะนะ ในส่วน เบาะนั่งนะครับ ไม่ขาดเลยนะครับนี่เป็นหนังแท้ด้วยนะ ตัวนี้จะเป็นหนังแท้นะครับไม่ใช่หนังเทียมนะส่วนที่สัมผัสตัวนะครับ จะเป็นหุ้มหนังมานะครับเนี่ยทั้งคนขับคนนั่งนะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับ นี่นะครับ เบาะดีมากนะครับ ไม่ขาดเลยนะครับ ครับ ในส่วนของกุญแจนะครับ นี่นะครับมีสามดอกเลยนะครับอันนี้เป็นรีโมทนะครับผม แล้วก็เป็นธรรมดาสำรองอีกสองอันนะครับไม่มีรอยใช้งานเลย นะครับอันนี้เป็นพรบนะครับ แล้วก็อันนี้เล่มนะครับเล่มเนี่ยผมไม่สามารถเปิดให้ดูได้นะแต่คันนี้ยืนยันว่าเป็นมือเดียวป้ายแดงเจ้าของเดียวนะครับ พอดีมีคลิปที่เปิดแล้วเห็นข้อมูลที่อยู่ของเจ้าของแล้ว YouTube บล็อกคลิปนะครับ นี่นะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับอันนี้เขาเปลี่ยนป้ายทะเบียนมานะครับ ถ้ายังไงทักมาขอดูเล่มได้นะครับผมถ่ายไว้แล้วเดี๋ยวส่งให้ นะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวไปทดลองขับให้ดูนะครับให้ฟังเสียงช่วงล่างกันนะครับนี่ ด้วยถนนภายใน จุฬานะครับ นี่นะครับ นี่ถนนไม่ได้เรียบนะครับ เสียงช่วงล่างไม่มีนะครับ จะเป็นเสียงพวกเบาะข้างหลังนะครับที่แก๊กๆนะครับ ต้องแยกนิดนึง ครับ เสียงวิทยุนะครับ
Then when I was running out of your place, I said I never wanna see your face.
นี่ นี่
I've been.
ก็รีวิวให้ดูกันไปแล้วนะครับถ้าใดท่านไหนสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดนะครับไว้ในช่องรายละเอียดนะครับของคลิปนะครับผม ไปดูนะครับได้เลยนะครับผมจะทิ้งเบอร์โทรราคานะครับและรายละเอียดของรถเอาไว้นะครับผมขอบคุณที่ติดตามนะครับผม สวัสดีครับ